สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับครัวฮิมนาอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแกงอ่อมเนื้อครับ มาแซ่บๆนำกันเลยครับผม ก่อนอื่นขออนุญาตกินน้ำเก๊กฮวยเย็นๆให้ชุ่มคอกันเด้อครับ ขั้นตอนแรกเอาเนื้อมาซอยก่อนเด้อครับ มื้อนี้เราสิใช้เป็นเนื้อเศษเนาะครับ ซอยชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยตามต้องการเลยเด้อครับ หลังจากนั้นก็มาตำเครื่องแกงกันก่อนครับ เครื่องแกงของเรามื้อนี้ก็สิมีพริกแดงจินดา กระเทียม ตะไคร้ครับ ถ้าผู้ใดมักใส่หอมแดงก็ใส่ลงไปได้เลยเด้อครับ ส่วนผักที่เราใช้มื้อนี้ก็สิมีใบมะกรูด ผักชีลาว ต้นหอม ใบชะพลู แล้วก็มะเขือเปราะครับ สำหรับมะเขือเปราะให้เอาไปซอยเป็นซีกแล้วก็จุ่มน้ำเกลือเด้อครับ เพื่อบ่ให้มะเขือเปราะดำครับ ขั้นตอนต่อมานำหม้อขึ้นตั้งไฟเลยครับ แล้วก็เอาเครื่องแกงลงไปคั่วให้หอมๆเลยครับ จากนั้นใส่เนื้อที่เราซอยไว้ลงไปคั่วกับพริกแกงเลยครับ ผมสิใส่ดีวัวลงไปนำเด้อครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับแกงอ่อมของเราครับ คั่วต่อไปจนเนื้อเริ่มสุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ แกงอ่อมของเราสิได้หอมๆขึ้นกว่าเก่าเนาะครับ คั่วต่อไปจนเนื้อสุกเลยเด้อครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะครับ จากนั้นก็รอให้มะเขือเปราะสุกก่อนเนาะครับ เราจั่งมาปรุงรสกันครับ สำหรับเครื่องปรุงก็ใส่แค่สองอย่างเนาะครับ น้ำปลาร้ากับผงปรุงรสครับ จากนั้นก็ชิมเบิ่งรสชาติครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้แกงอ่อมของเราเนาะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ครับ สิมีใบชะพลู ผักชีลาวครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอผักเริ่มสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ